สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ Sapayakorn หรือสายไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม 2566 เรามาดูกันว่าชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ในเรื่องของ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูกันว่านะคะ สาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เปิดไพ่ของไพ่พรหมยานไว้ให้นะคะ1ใบนะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะดูไพ่ทาโร่ต่อ จะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ก็การทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบแรกที่หยิบให้นะคะ เป็นไพ่ พระศิวะนะคะไพ่พระศิวะเนี่ยเป็นไพ่แห่งผู้ยิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยอำนาจวาสนาแล้วก็บารมีเป็นที่เคารพยำเกรงนะคะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ชาว ค่ะก่อนอื่นก็จะบอกเลยนะคะว่าเรื่องของการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่ง การทำนายดวงนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ สิ่งไหนที่ดีรับไปสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ สาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นไพ่ของไพ่พรหมยานนะคะ1ใบนะคะ เราจะมาดูกันว่า ชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ หยิบไพ่ที่ได้ให้นะคะคือไพ่พระศิวะนะคะ ไพ่พระศิวะเนี่ยหมายถึงไพ่แห่งผู้ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นไพ่แห่ง อำนาจวาสนาและก็บารมี แสดงว่าชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้จะมีเรื่องของอำนาจวาสนา <coughs> ขออภัย อำนาจวาสนาบุญบารมีนะคะ นะเป็นที่เคารพยำเกรงนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของความเข้มแข็งนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือน มีนาคมจะต้องมีความเข้มแข็งนะคะ มีความเข้มแข็งแล้วก็ เด็ดเดี่ยวนะคะ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็ <coughs> แต่ทุกสิ่งอย่างนะ เราไม่สามารถที่จะ ควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ใดๆได้ ฉะนั้นถ้ามีเหตุการณ์ใดๆเข้ามานะคะ คุณก็จะสามารถ เอาชนะปัญหาและก็อุปสรรคได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ อันนี้คือไพ่พระศิวะนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่า ไพ่ทาโร่จะว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในการทำนายดวงนี้ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่นะคะ <coughs> โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณในไพ่แฮงแมน นะ ราศีพฤษภมีไพ่แฮงแมนขึ้น ไพ่แฮงแมน ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ แฮงแมน เด็กถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ มีไพ่7ถ้วยนะคะ7ถ้วย เด็กถือถ้วยมาครบเลยค่ะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ เด็กถือถ้วยนะคะ และก็ได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ นะ แสดงว่าในเดือนนี้นะคะ คุณต้องเข้มแข็ง แล้วก็ไพ่5ไม้เท้า 5ไม้เท้า ไพ่เหรียญ ควีนถือเหรียญนะคะ 4ไม้เท้า และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ <coughs> The World ค่ะ โอเค นะคะ เริ่มต้นมันอาจจะมีอะไรที่ขลุกขลัก แต่ตอนปลายนะคะพอปลายมันก็จะประสบความสำเร็จจากที่คุณเอาชนะปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆได้นะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้นะ <coughs> ไพ่ใบแรกที่ได้ไพ่ในแฮงแมน แฮงแมนขึ้นแสดงว่าในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้คือเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภคุณจะมีเรื่อง คุณจะมีภาระ คุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะเป็นภาระยึดติดกับคุณนะ เป็นพันธะเป็นภาระของคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกปวดหัว เวียนหัว ทำให้คุณรู้สึกคิดอยากคิดเยอะ แล้วก็ทำอย่างไรก็ได้ที่มันจะสามารถที่จะลุล่วงไปได้นะคะ ปัญหาที่เจอนะคะ ปัญหาที่เจอถามว่าปัญหาที่เจออาจจะมีเรื่องเงินเข้ามือในเดือนนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมชาวราศีพฤษภต้องผ่าน หลายๆอย่างนะคะ เนื่องจากเงินเข้ามืออาจจะน้อยนะคะ เกิดความลังเลนะคะ เกิดความลังเล เกิดความสับสน ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร หรือทำก็ทำแบบลังเลใจ เพราะว่าเราอาจจะบางคนอาจจะลงทุนค้าขายหรือทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยที่มีเงินในมือน้อยเกินไปนะคะ จะทำอะไรก็ไม่ค่อยกล้าทำ ซึ่ง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความคิดมีการวางแผนมีโปรเจกต์มีอะไรต่างๆเยอะแยะคืออยากจะทำหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ด้วยตัวคุณแล้วก็สภาพอารมณ์อ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะในไพ่ Page of Cups บางทีก็อาจจะมีแบบ อารมณ์อ่อนไหว หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้คุณอาจจะแบบว่า คุณอาจจะแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะและที่สำคัญคุณมีภาระมีพันธะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเยอะได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะมีพันธะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเยอะมีเงินเข้าซ้ายจ่ายขวามีเงิน มีค่าใช้จ่ายตลอดเลยนะคะแล้วก็ปัญหาของคุณก็คือคุณงานเยอะงานยุ่งนะคะงานยุ่งงานมันค่อนข้างจะอะไรก็ไม่รู้ยุ่งนะคะคุณจะต้องรู้จักการวางแผนนะคะในไพ่ Queen of Pentacles น่ะต้องรู้จักการวางแผนต้องรู้จักว่าควรจะทำอะไรก่อนหลัง ค่ะก็ นะคะสำหรับคุณนะคะในไม่รู้จักเรื่อง ไม่ใช่ไม่รู้จัก ต้องคิดวิเคราะห์เรื่องการบริหารจัดการเรื่องการวางแผนด้านการเงินให้ดีนะคะคุณถึงจะมีความมั่นคงคุณอยากมีความมั่นคงทางด้านการงานนะคะมีครอบครัวมั่นคงนะคะและไพ่สุดท้ายคุณได้ไพ่ The World นะคะไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่แห่งความสุขความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จไพ่แห่งโชคแห่งลาภนะคะซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะคุณต้องสู้ก่อนนะคะแต่ถ้าอยู่ๆคุณจะแบบสำเร็จเลยมันก็ค่อนข้างจะยากนะคะก็ต้องสู้ด้วยจิตใจด้วย ความเข้มแข็งในใจของคุณเนาะคุณถึงจะผ่านได้นะคะชาวราศีพฤษภเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเรื่องของการงาน นะคะไพ่การงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูกันเลย การงานของคุณคุณน่ะมีความคิดได้ไพ่ใบเดิมอ่ะได้ไพ่7ถ้วยและ8ถ้วยแล้วก็ได้ไพ่5ไม้เท้านะคะการงานของคุณคุณมีปัญหาเรื่องการงานแน่เลยนะคะการงานของคุณชาวราศีพฤษภคุณมีความคิดคุณอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำหลายๆอย่างซึ่งคุณอยากทำหลายๆอย่างแต่จริงๆแล้วคุณมีปมติดในใจ บางสิ่งบางอย่างมันมีปมติดในใจหมายถึงว่าคือทำอะไรก่อนหน้านี้แล้วมันล้มเหลวมันไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดความรู้สึกเศร้าเกิดความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังอะไรเงี้ยนะคะเขาบอกว่าให้คุณน่ะก้าวข้าม ผ่านจุดนี้ไปได้นะคะแล้วก็ รู้จักการวางแผนเนาะการทำงานนะคะงานของคุณค่อนข้างจะยุ่งค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นต้องรู้จักการจัดระเบียบแล้วก็รู้จักการวางแผนค่อยๆทำนะคะอันไหนทำได้ก่อนทำก่อนอันไหน ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็ค่อยๆทำหรืออาจจะทำตามกำลังที่คุณมีอยู่นะคะบางคนแบบอยากทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยากประสบความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่อย่าลืมว่าคนเราอ่ะมันทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพร้อมกันทีเดียวค่อนข้างจะยากฉะนั้นต้องรู้จักการวางแผนจัดระเบียบการทำงานไม่ว่างานคุณจะยุ่งหรือเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ อันไหนที่มันสำคัญ เรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังแล้วก็ค่อยลงมือทำนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องที่ผ่านมาที่มันทำให้คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก้าวข้ามความรู้สึกนั้นให้ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ แต่ถ้าอันใดมองหางานอยู่นะคะงานออนไลน์งานต่างประเทศงานต่างชาติติดต่อกับต่างชาติทำงานกับบริษัทต่างชาติอะไรพวกนี้จะดีนะคะจะดีนะคะแล้วก็รุ่งนะ อ่ะมาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะการเงินมีภาระมีค่าใช้จ่ายเยอะเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาเลยทำให้คุณรู้สึก ลังเลสับสนกังวลนะคะแต่จะมีคนช่วยคุณได้ในเรื่องของการเงินนะคนที่คุณรักนั่นแหละหรือคนที่รักคุณนะไพ่สองถ้วยเข้ามาจะคอยช่วยเหลือคอย support คุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะอย่าเอาแต่อารมณ์นะคะอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองมากเกินไปมันจะทำให้เรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนกับว่า อยากซื้ออยากทำทำเลยโดยที่ไม่คิดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเงินตามมาทีหลังฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆวางแผนว่าสิ่งไหนควรจะทำก่อนหลัง นะคะในเรื่องการใช้จ่ายเงินเหมือนกันจะมีคนที่คุณรักนี่แหละคนที่รักคุณนี่แหละคอย support คุณคอยดูแลคอยช่วยเหลือคุณนะคะ เนาะในเรื่องของการเงินมาดูในเรื่องของโชคลาภหน่อย โชคลาภนะคะ โชคลาภชาวราศีพฤษภ โชคลาภของคุณ โชคลาภมาจากความขยันของคุณทั้งนั้นเลยค่ะ <coughs> โชคลาภจะมาจากความขยันขันแข็งความที่คุณเก่งความที่คุณเป็นนักต่อสู้นะคะโชคลาภจะมาจากนั้นคุณไม่กลัวไม่ย่อท้อเห็นไหมคะได้ไพ่ King of Swords เลยโชคลาภมาจากตัวคุณสิ่งที่คุณลงมือทำลงแรงกระทำนั่นแหละคือโชคลาภแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า สุดท้ายคุณจะรู้สึกอิ่มเอมและก็เปี่ยมด้วยความรู้สึกความเป็นสุขความอิ่มเอมว่าสิ่งที่เราทำมันก็เห็นผลเหมือนกันนะคะนั่นคือโชคลาภของคุณนะแต่โชคลาภลาภลอยนะไม่ค่อยเด่นนะคะ ไม่ค่อยเด่นอะมาดูในเรื่องสุขภาพกันหน่อยสุขภาพนะให้ระวังเรื่องปวดหัวเวียนหัวเรื่องช่องท้องนะเรื่องขาบางคนเป็นนะคะเนาะเรื่องขา สุขภาพของคุณโอเคไม่ได้เป็นอะไรเยอะสุขภาพดีอยู่นะคะสุขภาพยังดียังแข็งแรงอยู่นะก็เป็นนิดๆหน่อยๆแต่ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของความรักกันค่ะก่อนจะดูเรื่องของความรักจะดูว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง ในเดือนนี้อยากบอกอยากเตือนอะไรนะคะในเดือนพฤษภในเดือน ของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนะไพ่ คำแนะนำอยากบอกอยากเตือนในเรื่องอะไรมาดูซิในเรื่องความก้าวหน้าค่ะ ความก้าวหน้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่อยากบอกคุณว่าความก้าวหน้าของคุณรออยู่ขึ้นอยู่กับว่า นะคะ บางคนนะคะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณที่คุณทำนะคะความก้าวหน้าที่คุณจะมีก้าวหน้าในเรื่องการงานก้าวหน้าในเรื่องของการเงินก้าวหน้าในเรื่องของยศศักดิ์ตำแหน่งอะไรพวกนี้นะคะหรือบางคนแบบงานมันสามารถขยับขยายต่อยอดได้เพียงแต่คุณต้องรู้จักวิธีการว่าจะทำอะไรจะทำแบบไหนนะคะทำแล้วมันดีต่อตัวคุณนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนนะคะเวลาทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบคิดก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ อ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของความรักขออนุญาตเก็บไพ่นี้ก่อนนะคะชาวราศีพฤษภมาดูในเรื่องของความรักค่ะ ซึ่งความรักเราจะดูในเรื่องของ ความรัก ในส่วนของคนที่มี เดี๋ยวก็อยาก ความรักจะดูในส่วนของคนที่โสดคนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ มาดูความรักเลยค่ะ ขออภัย ความรักจะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนนะ คนโสดดูซิว่าความรักคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่านที่โสดนะ ท่านที่โสดไพ่ใบแรกที่ได้ ไพ่สองดาบ สองดาบนะคะคนโสดนะไพ่ใบแรกที่ได้ตัวตนคุณลังเลสับสนตัวคุณแบกรับภาระในเรื่องของการงานเยอะทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณไม่ค่อยอาจจะไม่สนใจปิดหูปิดตาในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ นะและคุณมีงานเยอะมีภาระเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องต่อสู้ต้องฟันฝ่าปัญหาและก็อุปสรรคค่อนข้างจะเยอะทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะในเรื่องของความรักบางทีคุณก็คิดว่ามันอีกยาวไกลนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะคะ อาจจะมีรักเข้ามานะคะอาจจะเป็นรักแบบ มีคนรักเข้ามาแหละนะคะ รักอาจจะรักในตัวคุณนะคะ รักที่ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ แล้วก็คุณน่ะอยากที่จะ ประสบความสำเร็จ อยากที่จะ มั่นคงก่อนนะคะ ถึงจะอยากมีคนรัก แต่คนที่รักคุณหรือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆ คนเดิมๆนะคะ เข้ามา คุณอยากที่จะให้ความรักของคุณน่ะมันมั่นคง หรือว่าตัวคุณน่ะมั่นคงก่อน คุณถึงอยากจะมีความรักนะคะ แล้วก็อยากแบ่งปันให้ เราจะมาดูกันว่า คนโสดนะคะ <coughs> ในคนโสด เดี๋ยวเปิดให้อีก3ใบ ในคนโสดนะคะ ในคนโสด จะมีเขาบอกว่าให้คุณพยายามนะ พยายามทำตัวเองให้มันมีความรู้สึกโรแมนติกบ้างนะคะ ทำตัวเองให้รู้สึกโรแมนติกบ้าง แล้วก็พยายาม ดูแลนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลใจตัวเอง แล้วก็ ในสถานการณ์อย่างนี้บางที คุณก็ยังแบบ คุณก็ยัง อยากให้ตัวเองมั่นคงในเรื่องของ อาชีพ มั่นคงในเรื่องของการเงิน มั่นคงในทุกอย่างก่อนคุณถึงอยากมีความรักอะไรเงี้ยนะคะ แต่เขาก็บอกว่า บางทีน่ะ ของพวกนี้บางทีมันไปคู่กันได้ <laughs> มันไปคู่กันได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะ จะ เปิดใจรับหรือเปล่านะคะ นะ ไพ่บอกว่า Messenger of Action ไพ่แนะนำมาว่าในเรื่องของความรักนะ ไพ่แนะนำบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้มีใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ หรือทำให้คุณตื่นเต้นนะ คุณสามารถที่จะออกแบบเองได้นะคะ ในความที่เป็นตัวคุณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะ มีความรัก คุณจะต้องเรียนรู้นะคะว่า ในชีวิตของคุณน่ะ มันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เข้ามา จะมีใครบางคนนี่แหละเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิม เพื่อนเก่าเพื่อนเดิม ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้อง พยายาม มันถึงจะสำเร็จนะคะ แล้วก็ be open to success เห็นไหมคะ คือคุณต้องเปิดใจอ่ะ เปิดใจเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ บางทีมันก็ต้องให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของเวลาให้มันขับเคลื่อนไป ต้อง balance ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ ในชีวิตนะ ชีวิตคุณถึงจะ happy โอเค นี่คือสำหรับคน สำหรับคนโสด อ่ะ มาดูค่ะมาดูก่อนสิว่าคนที่มีคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับท่านที่มีคนคุย นะคะขออนุญาต สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ท่านที่มีคนคุยจะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่มีคนคุย มาดูซิในเรื่องของความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะคะตัวตนของคุณได้ไพ่เฮโรแฟนขึ้นมาก่อนเลยนะคะไพ่พระขึ้นมาตัวตนจริงๆคุณเป็นพ่อพระแม่พระนะคะ แล้วก็คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยหรือเปล่านะคะ เขาอยากให้คุณหรือตัวคุณอยากให้คุณสำเร็จในเรื่องของการงานเพราะคนที่เข้ามาหาคุณน่ะเขาเหมือนมาหว่านเสน่ห์อ่ะ เขาเหมือนอาจจะเป็นพ่อไม้หวานเสน่ห์แล้วก็ เข้ามาคุยกับคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางคนที่ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว คุณก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะมีครอบครัวมีพ่อแม่ลูกมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักแต่สุดท้ายเวลานะเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นสุดท้ายต้องอาศัยระยะเวลานะคุณถึงจะ มั่นคงนะคะ โอเค อ่ะสุดท้ายได้ไพ่สวยนะได้ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาสุดท้ายคุณจะมั่นคงในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะคะแต่ช่วงนี้ปัญหาของคุณอาจจะอยู่ในช่วง การเดินทางบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันจะต้องเดินทางหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากท่องเที่ยวอยากหลั่นล้าแต่ไพ่พระขึ้นมาเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณคุยกับคนนี้และอยากเป็นคู่คนนี้ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ มันสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อธิษฐานจิตประมาณนี้ถ้าเขาใช่เขาคู่ของคุณจริงๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยระยะเวลาหน่อยนึงนะคะเนาะอาศัยระยะเวลาหน่อยนึงทั้งตัวคุณทั้งตัวเขานี่แหละนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ <coughs> มาดูสิว่าไพ่นางฟ้าบอกว่าอย่างไรบ้าง <laughs> เขาบอกเป็นรักแท้ของคุณนี่แหละไพ่นางฟ้าบอกว่า ให้อยู่ดูแลกันเหมือนเพื่อน Let your friend help you ให้อยู่ดูแลกันเหมือนเพื่อน หมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะต้องคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องทำอย่างไรก็ได้เพื่อ พิสูจน์ตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตน หรือยืนยันให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นว่าโอเค คนคนนี้คุณรักเขาจริงเขารักคุณจริงเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ มันเป็นรักแท้ของคุณแหละเป็น true love นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้นะ เป็นรักแท้ของคุณ แล้วก็คุณต้องเรียนรู้ สรุปคุณต้องเรียนรู้กันไปว่าคุณจะทำอย่างไรที่ความสัมพันธ์มันจะไปต่อหรือไปด้วยกันได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยความอดทนเนาะ ในสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ มาดูหน่อยซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไร เนาะดูแล้ว ทำตัวเองให้มันมีความสุข happy change เปลี่ยนแปลงตัวเองทำตัวเองให้มันมีความสุข happy นะคะ ลองทำดูนะคะนางฟ้าว่าบางทีมันอาจจะทำยาก แล้วก็พยายามทำให้มันมีความสุขทำให้มันอยู่ในความเป็นจริงนะคะ อยู่เป็นความจริงและสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ต่อยอดไปข้างหน้าได้ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะทำให้คุณได้รับความสุขที่แท้จริง แล้วก็ Messenger of Abundance นะคะ ก็คือให้บอกว่าจริงๆมันเป็นข่าวดีสำหรับคุณนั่นแหละนะคะสำหรับคนที่คุยอยู่ตอนนี้คุณต้องมีการเรียนรู้มีการศึกษากันไปนะคะ ต้องดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็เวลามันจะทำให้คุณ รู้ว่า มันใช่หรือไม่ใช่นะคะ โอเค นี่คือสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ อ้าว มาดูต่อไปคนที่มีคู่แล้ว มาดูสำหรับท่านที่มีคู่ชาวราศีพฤษภนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภค่ะนะ คนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภนะ คนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ มีคู่แล้วแต่งงานกันแล้วชีวิตครอบครัวเป็นอย่างไร ถ้าใครชีวิตครอบครัว happy ดีไม่มีอะไรก็ไม่ต้องดูก็ได้ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ โอเคค่ะ ได้ไพ่ Temperance ค่ะ คนที่มี คู่แล้วได้ไพ่ Temperance ได้ไพ่10ดาบ นะ ตัวคุณนะช่วงนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ ในไพ่6เหรียญ6เหรียญได้ไพ่ใบเดิม Nine of Cups นะคะ ไพ่6เหรียญ อ๋อในไพ่ The Star ค่ะ เนาะบางทีมีบางสิ่งบางอย่างได้ไพ่9ดาบนะคะ อ้าวโอเคได้ไพ่ Wheel of Fortune เป็นช่วงกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนี่แหละได้ไพ่6ถ้วยค่ะ แล้วก็ ขออภัยได้ไพ่10เหรียญ 10เหรียญแล้วก็ King of Cup และไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่ ว้าว10ถ้วยโอเคค่ะใครที่แฮปปี้ดีช่วงนี้ไม่มีอะไรนะคะ ปัญหาของคุณอาจจะอยู่ที่ตัวคุณก็ได้เพราะว่าตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางทีคุณอาจจะเจ็บป่วยทำให้ช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า เพราะความเจ็บป่วยเพราะความไม่สบายของคุณเนี่ยมันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่ถามว่า โอเคคู่ของคุณเขาก็คอยดูแลคอยช่วยเหลือคุณนั่นแหละแต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เขาเป็นคนที่มีความ องอาจนะคะมั่นคงนะคะแล้วก็จริงๆคุณก็มีความสุขในชีวิตดีแต่คุณอาจจะแบบคิดเยอะคิดมากไปหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ คุณไม่ได้มีอะไรเลยเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณคนที่รายล้อมรอบตัวคุณก็ดีนะคะมีคนเข้ามา คุณจริงๆคุณก็แฮปปี้ดีสุดท้ายคุณในไพ่10ถ้วย10ถ้วยเป็นไพ่ที่แฮปปี้มีความสุขกับชีวิตครอบครัวนะคะโอเค <coughs> อาจจะมีภาวะสุขภาพทำให้คุณรู้สึกว่า อันเป็นปัญหาสำหรับคุณแต่จริงๆในเรื่องชีวิตครอบครัวคุณไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เนาะเอามาดูไพ่บอกว่าเห็นไหมทำให้มันมีความสุขในชีวิตคู่มันมีตัว แรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนนะคะแล้วก็มีใครบางคนในอดีตเข้ามาหาคุณนี่แหละอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าๆเข้ามาคอยดูแลเข้ามาพูดมาคุยเข้ามาคอยดูแลคอยช่วยเหลือ support กันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอยช่วยเหลือกันทำให้ชีวิตมัน happy ขึ้นนะคะโอเค นะ มาดูไพ่ <coughs> แนะนำในเรื่องของ จริงๆคุณก็มีสปิริตนั่นแหละในการแบบ สปิริตในการที่แบบ มีทัศนคติที่แบบเป็นครูอยู่แล้วฉะนั้นคุณจะรู้ว่า เป็นอย่างไรนะคะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรก่อนและหลังอะไรอย่างนี้ในความรู้สึกของคุณนะ Ten of Action ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันจะยากเกินไปแต่ว่า คุณต้องผ่านมันได้นะคะผ่านมันได้ด้วย สมองด้วยสองมือ ด้วยความคิดของคุณนี่แหละมันจะช่วยให้คุณดีขึ้นมีความแฮปปี้ขึ้นนะคะถึงมันจะยากหน่อยแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะดีต่อคุณไม่ว่าจะดีต่อคุณทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจแล้วก็ ตัวคุณด้วยนะคะโอเคนี่คือไพ่รายเดือนของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคม 2566 ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ